ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะครับ แล้วก็ท่านใดยังไม่ได้กราบสักการะบูชา ในส่วนของท่านอดีตเจ้าอาวาสวัดกกแดงอุดมหลวงปู่สุขเป็นองค์ประธาน ก็มากราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อนนะครับ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปเวียนเทียนรอบอุโบสถนะครับ ท่านก็อย่าลืมนะครับ เราเวียนกัน3 ครั้งเป็นครั้งทั้ง3ด้วยกันอุทิศคุณพระสงฆ์ก็คือฟ้าต่อยอดบารมีกันนะครับบริเวณด้านหน้าอุโบสถแล้วก็ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา ช่วยกันต่อยอดบารมีแล้วก็ประนมมือรับน้ำพระพุทธมนต์ที่พระภิกษุสงฆ์ประพรมอยู่เพื่อความเป็นสิริจะมีแค่วันนี้วันเดียวนั่นก็คือพิธีเวียนเทียนนะครับ1 ปีเนี่ยเราจะเวียนเทียนกันแค่4 ครั้ง นั่นก็คือวันวิสาขบูชา มาฆบูชา อาสาฬหบูชา แล้วก็วันอัฏฐมีบูชาเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ มาช่วยกัน ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ปฏิบัติศาสนกิจอันดีงามของไทยเรานะครับ เป็นศาสนกิจศาสนพิธีหนึ่งที่เราปฏิบัติสืบทอดกันมาเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ตรงจุดบูชาดอกไม้ที่เป็นใจบุญชาวคลองสามทุกท่านได้เอาไปใช้ประกอบพิธีเวียนเทียนกันนะเพื่อจะได้เป็นการสะดอกศรัทธากับทุกท่านนะจะได้มีจิตใจที่เบิกบานแรงศรัทธา
เราจะนำไปสมทบทุนสร้าง
สะสม วันละเล็กวันละน้อยทุกวันพระตลอดปี
อาคารอเนกประสงค์นะคะที่วัดโกกันอุดมของเรานะคะ
นะครับเกิดจากแรงกายก็ดีแรงใจแล้วก็แรงศรัทธาทุกท่านนั้น
ค่ะ ไปรับน้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์กับหลวงพ่อนะคะเป็นสิริมงคลนะคะค่ะขึ้นไปเฝ้าพระสัมมา
ได้ร่วมบุญกับทางวัดโกกันอุดม ทุกท่านครับการร่วมบุญประนมมือรับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันอาสาฬหบูชา
เหลือนี่ไปคำบอก พ่อหนำหยอกออกไปที่ใหม่อา
นะครับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับท่านใด
ให้กันเข้ากินข้าว
เดินผ่านแล้ว
เรานะคะ
ท่านก็
ไว้
ความเป็นสิริมงคลในวันอาสาฬหบูชาเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ
เท้านะคะ
ทุกท่านที่ใส่บาตรแล้ว
ที่
ถ้าท่านเข้าไปรอบอุโบสถ
ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เคารพ ก่อนที่จะไปเวียนเทียนพร้อมกับพระเจ้าพระสงฆ์ ในเวลาประมาณ 19:30 น.หรือประมาณทุ่มครึ่งนะประมาณทุ่ น้องที่พร้อมที่จะคอยต้อนรับญาติโยมที่ได้ลงทะเบียนรถ
ขวามือของท่านนะคะ
นะ ญาติโยมท่านใดที่เตรียมซื้อดอกไม้ซื้อธูปเทียน
ผ้าป่าลอยฟ้า นะคะ ผ้าป่าลอยฟ้า
คุณโยมท่านใดที่ยัง
เราจะนำไปสมทบทุนสร้าง
หาธูปหาเทียนหาดอกไม้เวลาทุ่มครึ่งนะในเวลาทุ่มครึ่งนะอีกนิดเดียวนะใกล้แล้วคุณโยมนะคุณโยมท่านใดที่ยังซื้อไม่ทันยังมีเวลาอยู่นะยังมีเวลาอยู่
อาคารอเนกประสงค์นะคะ